สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวกัมพูชา เขมร 2 ฝ่ายแทงกันยับราคาตั๋วเข้าชมพิธีเปิดซีเกม สำหรับการเป็นเจ้าภาพซีเกมครั้งนี้ของกัมพูชามีประเด็นดราม่าในเรื่องต่างๆออกมาแทบจะรายวัน ซึ่งล่าสุดก็เกิดประเด็นร้อนขึ้นมาอีกจนได้ เมื่อคณะกรรมการจัดการแข่งขันได้ประกาศราคาตั๋วเข้าชมพิธีเปิดโดยมีราคาดังต่อไปนี้ โซน A B C G 850 บาท และโซน D 1,700 บาท ซึ่งเมื่อราคาได้ถูกเผยแพร่ก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมายโดยแบ่งออกเป็น2ฝ่าย ฝ่ายหนึ่งบอกว่าราคาเหมาะสมเพราะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของกัมพูชา ที่ได้จัดการแข่งขันกีฬาระดับภูมิภาคคนกัมพูชาต้องช่วยกันซื้อตั๋วเข้าไปดู ส่วนอีกฝ่ายบอกว่าราคาแพงเกินไปเงินซื้อข้าวกอกหม้อยังไม่มีเลยขอนอนดูถ่ายทอดสดอยู่ที่บ้านดีกว่า โดยข่าวล่าสุดทางคณะกรรมการจัดการแข่งขันได้พิจารณาปรับลดราคาค่าตั๋วลงแล้ว จากเพจข่าวแคมโบเดียซีเกมก็มีชาวกัมพูชาได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวกัมพูชาท่านแรกครับ คงจะเก็บเงินค่าตั๋วเพื่อไปใช้หนี้ที่กู้เงินจีนมาสร้างสนามมรดกเตโชมั้ง ปากบอกว่าอยากให้ประชาชนมีส่วนร่วมแต่ดูราคาตั๋วแล้วแทบจะเบือนหน้าหนีไม่ทัน ต้องขอโทษนะเพราะมันแพงเกินความจำเป็นขอนอนดูถ่ายทอดสดอยู่ที่บ้านดีกว่า ท่านต่อไปครับ ตั้งราคาตั๋วแบบนี้ไม่เห็นใจประชาชนผู้มีรายได้น้อยที่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์ของชาติ ต้องบอกว่าราคามันแพงเกินกำลังที่ฉันจะจ่ายได้จริงๆ ก็ขอแค่ส่งกำลังใจไปเชียร์ก็แล้วกันนะบายบายซีเกม ท่านต่อไปครับ ใครไม่มีปัญญาซื้อก็ไม่ต้องไปแต่ขอร้องอย่าทำให้มันเป็นประเด็นอายประเทศอื่นเขา ยิ่งบางประเทศที่อยู่ติดกับพวกเราเขายิ่งจ้องจะโจมตีพวกเราอยู่ด้วย คงไม่ต้องให้บอกนะว่าประเทศไหนที่มีดราม่ากับพวกเรามากที่สุด ท่านต่อไปครับ คนรวยมีเงินก็บอกว่าราคาเหมาะสมไม่แพงทำไมไม่ลองมาเป็นฉันที่หาเช้ากินค่ำบ้างจะได้รู้สึกทำไมคนในประเทศนี้มันถึงได้เห็นแก่ตัวกันมากนัก ถ้าทุกคนพร้อมใจกันลงความเห็นว่ามันแพงเกินไปเพื่อกดดันรัฐบาลเดี๋ยวราคามันก็ลง ท่านต่อไปครับ นี่คือการจัดกีฬาระดับภูมิภาคครั้งแรกในประวัติศาสตร์กัมพูชา พวกเราทุกคนต้องช่วยกันสนับสนุนอย่าคิดว่ามันแพงเกินไปเพราะอีก10 กว่าปีถึงจะได้จัดอีกครั้ง ใครไม่ซื้อตั๋วถือว่าคนนั้นไม่รักชาติเป็นคนเห็นแก่ตัวเอามากๆ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นต่างและเพิ่มเติมว่า ใช่ว่าจะไม่รักชาติและเห็นแก่ตัวขนาดเงินซื้อข้าวกรอกหม้อยังไม่ค่อยจะมีเลย ต้องวานคนรักชาติอย่างคุณช่วยให้ตั๋วฟรีสัก4ใบจะได้ไปดูทั้งครอบครัว ส่งมาตามที่อยู่นี้หรือจะโทรนัดรับก็ได้อย่าเก่งแต่ปากนะคนรักชาติ ท่านต่อไปครับ พวกที่บอกว่ามันแพงเกินไปถามจริงในชีวิตนี้เคยดูกีฬารายการระดับสากลไหม ซีเกมครั้งนี้รัฐบาลตั้งใจจัดเพื่อให้มันยิ่งใหญ่มากกว่าทุกครั้งที่เคยจัดมา รัฐบาลต้องลงทุนมหาศาลถ้าเทียบกับราคาตั๋วแค่นี้มันแค่เศษเงิน ท่านต่อไปครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมราคาตั๋วมันถึงได้แพงขนาดนี้ หรือรัฐบาลถังแตกก็เลยหาเงินกับคนในชาติด้วยวิธีนี้ สงสัยอยากจะสร้างประวัติศาสตร์เป็นชาติที่เก็บค่าตั๋วแพงที่สุดในอาเซียน ท่านต่อไปครับ ดีขนาดไหนแล้วที่รัฐบาลจัดกีฬาระดับอาเซียนให้ดูซีเกมที่เวียดนามราคาตั๋วอาจจะถูกกว่าที่ประเทศของเรา ถ้าคุณอยากจะดูพิธีเปิดคุณจะต้องจ่ายค่าเดินทางและที่พัก แต่ที่นี่คือประเทศของเราคุณไม่ต้องจ่ายค่าเดินทางและที่พัก ท่านต่อไปครับ ตั๋วชั้นประหยัดสุด 850 บาทต้องทำงานประมาณ 4 วันถึงจะได้ค่าตั๋ว ใครจะไปเชียร์ไปดูก็ไปเถอะฉันคนหนึ่งที่ไม่ไปเสียดายเงินเก็บไว้ซื้อข้าวกินดีกว่า คณะกรรมการจัดการแข่งขันคิดยังไงถึงตั้งราคาขนาดนี้ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นต่างและเพิ่มเติมว่า แต่ละชาติจะมีโอกาสได้จัดซีเกมครั้งหนึ่งก็ประมาณ 10 ปีเอา 10 ปีคูณด้วย 365 วันแล้วหารด้วย 850 บาท ตกวันละประมาณ 4 บาทแค่นี้เสียสละเพื่อชาติไม่ได้ใช่ไหม เพราะประเทศมีคนอย่างคุณมากเกินไปถึงไม่พัฒนา ท่านต่อไปครับ สงสัยนายฮุนเซนจะรีบหาเงินเพื่อเตรียมการสู้ศึกเลือกตั้งที่จะมาถึงนี้ ใครที่เป็นแฟนคลับนายฮุนเซนก็ช่วยกันอุดหนุนค่าตั๋วด้วยนะ ฉันละคนหนึ่งที่ไม่ไปดูพิธีเปิดในสนามเพราะสู้ค่าตั๋วไม่ไหวเชิญพวกรักชาติตามสบาย ท่านต่อไปครับ พวกที่บ่นราคาตั๋วแพงพวกนี้เป็นพวกรักชาติแต่ปาก แต่พอเอาเข้าจริงก็ไม่มีจิตสำนึกเงินแค่นี้เสียสละเพื่อชาติไม่ได้ใช่ไหม มาเถอะมาร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ชาติกัมพูชาของเราให้คนทั้งโลกได้รับรู้ถึงความยิ่งใหญ่ ท่านต่อไปครับ คณะกรรมการจัดการแข่งขันตั้งราคาตั๋วไม่สอดคล้องกับรายได้ของประชาชน เจ้าภาพซีเกมบางประเทศไม่เก็บเงินค่าตั๋วเข้าชมพิธีเปิดด้วยซ้ำหรือถ้าเก็บก็ถูกมาก ไม่อยากจะบอกว่าประเทศไหนก็อยู่ติดกับพวกเรานี่แหละ ท่านต่อไปครับ ถ้าบอกว่าราคาเหมาะสมแล้วก็จะโดนอีกฝ่ายด่า และถ้าบอกว่าราคาแพงเกินไปก็จะโดนอีกฝ่ายด่าเช่นกัน สรุปแล้วใครพอใจมีกำลังจ่ายก็ซื้อและอย่าไปด่าคนที่เขาไม่ซื้อ ส่วนใครที่ไม่พอใจไม่มีกำลังจ่ายก็ไม่ต้องซื้อ เช่นกันก็อย่าไปด่าคนที่เขาซื้อ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า เห็นด้วยหยุดด่ากันไปด่ากันมาได้แล้วจะซื้อหรือไม่ซื้อมันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคล สงครามกลางเมืองที่เกิดขึ้นในอดีตก็มาจากสาเหตุนี่แหละ คุณเขมรขาดความรักสามัคคีหันหน้าเข้าหาห้ำหั่นกันเหมือนคนไร้การศึกษา ท่านต่อไปครับ พวกที่บ่นว่าแพงให้นึกถึงหน้าตาของประเทศเอาไว้ด้วยนะ คิดดูประเทศกัมพูชาอดีตเคยเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ จัดซีเกมแต่ประชาชนคนในชาติไม่ให้ความสำคัญที่จะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในชั่วโมงประวัติศาสตร์ของชาติ ท่านต่อไปครับ ใจก็อยากไปดูไปเชียร์ในสนามแต่คณะกรรมการจัดการแข่งขันตั้งราคาตั๋วเหมือนไม่อยากให้ไป คงต้องทำตามนั้นนอนดูถ่ายทอดสดอยู่ที่บ้านดีกว่า เงินค่าตั๋วได้ทั้งเหล้าและกับแกล้มอย่างดีแล้วจะร่วมฉลองด้วยนะ ท่านต่อไปครับ พวกที่ไม่ได้ไปดูพิธีเปิดในสนามถ้าอนาคตลูกหลานพวกคุณถามว่าได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ชาติกัมพูชาไหม พวกคุณจะตอบยังไง เงินค่าตั๋วแค่นี้คงไม่มากกับการซื้อคำตอบไว้ตอบคำถามลูกหลานในอนาคต ท่านต่อไปครับ ขอถามเหตุผลคณะกรรมการจัดการแข่งขันทำไมตั้งราคาตั๋วแพงขนาดนี้น่าจะให้ประชาชนเข้าไปดูฟรีด้วยซ้ำเพราะไม่ว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศนี้ก็ล้วนมาจากภาษีประชาชน ถ้าอยากให้ประชาชนมีส่วนร่วมก็ต้องลดราคาค่าตั๋วลง จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ทำไมต้องตั้งคำถามกับคณะกรรมการจัดการแข่งขันด้วยราคาที่เขาประกาศออกมาเขาคงวิเคราะห์แล้วว่ามันสมเหตุสมผล และอย่าทวงบุญคุณว่าได้จ่ายภาษีให้กับประเทศนี้ เพราะดูจากโปรไฟล์ของคุณทำไร่ทำสวนอยู่ในป่าไม่น่าจะได้เสียภาษีนะ ท่านต่อไปครับ เงินถ้าจะซื้อตั๋วก็พอจะหาได้แต่มีคำถามอยากจะถามคณะกรรมการจัดการแข่งขันทำไมถึงตั้งราคาตั๋วแพงขนาดนี้ เพราะเท่าที่มีข้อมูลราคาตั๋วชมพิธีเปิดประเทศของเราแพงที่สุดแล้ว หรืออยากจะบันทึกเป็นสถิติอาเซียน ท่านต่อไปครับ ประเทศของเราอันดับ GDP ถึงแม้จะอยู่อันดับท้ายๆของอาเซียน แต่ก็อย่าให้ประเทศอื่นดูถูกได้ จัดซีเกมแต่ประชาชนไม่มีปัญญาซื้อตั๋วเข้าชมพิธีเปิด พวกที่บอกว่าราคาตั๋วแพงถามจริงอายไหมที่เกิดเป็นคนเขมร ท่านต่อไปครับ รัฐบาลน่าจะให้ประชาชนเข้าชมพิธีเปิดฟรีด้วยซ้ำหรือไม่ก็ตั้งกล่องบริจาคไว้ที่หน้าประตูทางเข้า ใครมีมากก็บริจาคมาก ใครมีน้อยก็บริจาคน้อย ส่วนถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องบริจาคก็ได้ อย่างนี้มันจะได้ใจประชาชนมากกว่านะ ทัศนคติของชาวกัมพูชาท่านสุดท้ายครับ อย่าเถียงอย่าด่าอย่าว่ากันเลยคนเขมรต้องรักและสามัคคีกัน ป่านนี้คนประเทศเพื่อนบ้านบางประเทศคงนั่งหัวเราะเยาะคนเขมรทั้งประเทศแล้ว ตอนนี้ไม่ว่าพวกเราจะทำอะไรพวกเขาจะเกาะกระแสพวกเราดังตลอด นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวกัมพูชา ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งประเทศครับ